สวัสดีนะครับทุกท่าน ขอนำท่าน เข้าสู่การไถ จำนวนสิบสองไร่ครับ ลาชายผิวป่าครับ แอล สี่สิบห้า อายุการใช้งานก็เมื่อสัก ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะครับนี่ผานซี ไถดะไว้เพื่อทำนาปี ทำนาปังไม่ไหวแล้วปุ๋ยแพงน้ำมันแพง เข้าดีเหมือนกันนะครับนี่ผานซีครับ อ่าสิบสองไร่กันไถไว้แล้วเมื่อวานนี้ก็ไถไว้เหลืออีกประมาณสักสองกระทงสามกระทงได้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกัน อันนี้ฟางไม่ได้จุดไว้เลยครับเนี่ยอาจจะ สะดุดหูสะดุดตาหน่อย อ่าอย่างนี้ก็ถือว่าเข้าใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยด้านนี้ อดีตเคยแรงนะครับนี่โอ้โหอายุการใช้งานก็ ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนี่ก็โหน่าดูเหมือนกันเนี่ย อดีตเคยแรงอดีตเคยแรง กะว่าถ้าได้ข้าวงวดนี้ก็ทำไม่ดีก็บอกจะขายรถแล้วอ่ะ เนี่ยอีกคันเนี้ยจะขายแล้ว เดี๋ยวขายเมื่อไรก็เดี๋ยวจะติดต่อนะครับเนี่ย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงเลย ไม่มีอะไรจะกินแล้วขายรถแล้ว โอ้ค่อนข้างรกเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็อะไรเนี่ยหญ้ากก เอาไม่เป็นไรครับไถด่าไว้ อ่ามาแล้วครับนิ่มๆเลยอดีตเคยแรงมันก็ต้องตามสภาพ เป็นไงครับเยิ้มหมดแล้วเครื่อง อ่าทางวันนี้อ่าได้ข้าวไม่ดีก็ขายจริงนะครับไม่ได้ขายเล่น เดี๋ยวแจ้งให้ทราบทั่วกัน อ่าฟังเสียงเบิ้ลซะก่อนครับ จะไปเร็วไม่ได้ครับมันจะสะดุดฟาง อ่าถือว่าข้าวดีนะครับนี่ ช่วงนี้น้ำมันแพงปุ๋ยแพงก็ต้องหันทำนาปีแล้วครับ ไม่งั้นจนตายแน่ ชาวนาเรา ทางด้านนี้เราก็มีคลองนะครับคลองระบายน้ำเป็นคลองเล็กๆไปยันทิวต้นไม้นะครับนะ พอได้ ระบายน้ำที่จะคุ้มออกได้ครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้น้ำบาดาล นู่นแหละครับข้างหน้าเรานะครับ จะเป็นดินเหนียวนะครับ ค่อนข้างจะดูดผ่านสักนิดนึง เนี่ยด้านหน้าเรานะครับดินเหนียว แต่ช่วงนี้แห้งนิดนึงครับตรงนี้ ไม่ถึงก็แฉะครับ โอ้โหเต่ากัดยางซะมั้ง เขาไปเร็วไม่ได้ฟางมันจะหนุนผ่านครับ น่ามีการเรียก เรียกลมเรียกน้ำมัน ลักษณะดินก็ดำดีนะครับเนี่ยนาพื้นนี้ก็จุข้าวทะลุทะลุไร่ทะลุนาอยู่เลยนะครับเนี่ย ยาถึงปุ๋ยถึงน้ำดี ดูแลดี โอ้โหพลิกหน้าดินจังนะครับเนี่ย อ่าแต่ดินสวยจังแล้วครับนี่ ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับเริ่มเร่ง speed แล้ว แหมเข้าเพลินอย่างงี้ไม่อยากไปไหนเลย นั่งดูที่ถ่ายพุ่งเพลินนี่จังนะครับเนี่ย เอาละเราต้องจากลาเพียงที่นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ